สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะวันนี้น้ำมี ขวานสัตตะโลหะ และมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ขวานนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน ค่ะ สวยงามมากนะคะ ค่ะสวยงามมาก นะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ สมัยก่อน ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเรานะคะ ค่ะ หัวพญานาคความยาวนะคะ ทุกท่านจะวัดให้ทุกท่านได้รับชมว่า ก็12นะคะ12ความยาว แต่ถ้าวัดแบบนี้นะคะก็4นิ้วกว่า ถ้าวัดแบบนี้ก็ประมาณ2 นิ้วกว่าๆนะคะ ไม่ถึง3นะคะ ทุกท่าน ความยาว สวยงามมากค่ะ ไม่เคยเห็นแล้วก็ได้มายากมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยออกมาค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเนาะ เขาเก็บไว้ เก่าเก็บนะคะ อายุประมาณ100 ปีแล้วนะคะเนี่ยช่างยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม ค่ะ อันนี้ลายพญานาคนะคะ ทุกท่านเนี่ย นะคะท่าน จามไว้เป็นแกะไว้นี่แกะสลักไว้เป็นพญานาค <coughs> แต่โทษค่ะ ทางนี้ นี่ค่ะ จามไว้นะโมพุทธายะนะคะ นี่ค่ะรอยแน่นหนา ค่ะ เก่าเก็บนะคะทุกท่าน นี่ค่ะเป็นเกล็ดพญานาคค่ะ ดูลาย สวยงามนะคะ ศิลปะพื้นบ้าน คงจะเป็นช่างฉิมนะคะทุกท่าน เพราะว่ายุคต้นๆเนาะ สมัยก่อน หลวงพ่อท่านได้ทำออกมา เพราะว่าตั้งแต่ ปู่ย่าตาทวดเราเนาะบรรพบุรุษก็ ไปไร่ไปนาไปเขา เดินป่านะคะ อาจจะมีขวานออกมาทำออกมาให้ ลูกศิษย์ลูกหาไว้บูชา เอาเดินป่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสวยงามมากเป็นหัวพญานาค สวยงามมากนะคะ ไปป่านี้ก็คือ อุ่นใจนะคะ เรามีหลวงพ่อเดิม ส่วนมากก็ เด็กรุ่นหลังนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยได้พบเจอไม่ค่อยได้เห็นแล้ว มีแต่รุ่นสมัยเก่าแล้วเนาะ50 ปีขึ้นไปอาจจะรู้ แต่เด็กรุ่นหลังๆนี้คงไม่รู้แล้วนะคะ สวยงามมากเข้มขลังนะ พกไปไหนมาไหนหรือว่าบูชาไว้ติดบ้านนะคะ สวย ด้ามนี้ก็คือเป็นด้ามมะขามนะคะ หัวพญานาคมะขาม นี่ค่ะ ความเก่าแข็งแรงแล้วก็ ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน ค่ะ พญานาคค่ะ ท่านจะเจิมไว้นะคะพญานาคศักดิ์สิทธิ์ ไปไหนมาไหนพกพาติดตัวนะคะ หรือว่าบูชาไว้ติดบ้านเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแล้วว่า คนในบ้านนะคะ ค่ะวันนี้เรา เอานำเสนอนะคะ ตอนนี้เรามาดู <coughs> ไซส์นี้อีกนะคะทุกท่าน อันนี้ก็มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อเดิมวัดให้ดูนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ด้ามรวมฝัก 8 นิ้วกว่า เฉพาะใบมีด5 นิ้วนี่ค่ะ นี่ก็เก่าแก่นะคะ เก่าเก็บ ค่ะดูความ ที่เก่ามากๆก็คือกันตรงนี้นะคะขาเป็นโตทองเหลืองนี่หลุดออกแล้วก็ ปู่ย่าตายายคงจะเอาเชือกมารัดไว้แล้ว ตกทอดมาเป็นของลูกหลานของท่านนะคะ ทุกวันนี้ ลูกหลานก็เลยเอามาปล่อย ถึงได้มานะคะ เก่าเก็บค่ะ สวย ค่ะด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เรามารับชมข้างในกันนะ ค่ะนี่ค่ะ ช่างฉิม เสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านใบมีดนะหนานี่ค่ะ หนามาก ช่างฉิม เสมาใบโพเดี๋ยวดูกันนะคะกันรัด มวลสารแน่นค่ะ ไม่มีโยกเลย ค่ะเก่าเก็บนะคะทุกท่าน ค่ะ ใครสนใจนะคะ สอบถามติดต่อโทรมาคุยกันได้นะคะ โทรมาคุยกับน้ำได้เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะทุกท่าน เรามาดูอีกเล่มนึงนะคะ เล่มนี้ ด้ามไม้ฝักงานะคะรัดด้วยทองฝาบาทเหลือง ก็จะวัดให้ทุกท่านได้ดูนะคะนี่ค่ะ5 นิ้วกว่าๆเฉพาะใบมีด3 นิ้ว ค่ะเฉพาะใบมีด3 นิ้วเนาะ ค่ะ สำหรับกระทัดรัดสำหรับพกพา ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะสำหรับพกพา ติดตัวใส่กระเป๋า หรือว่าขับรถไปไหนมาไหนนะคะ เราเอา บูชาหลวงพ่อเดิมติดกระเป๋าติดตัวไป ขับรถไปไหนมาไหนอุ่นใจ ปกปักรักษาสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาหาตัวเรา นะคะ หลวงพ่อเดิมท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแล้วก็ เป็น ไล่พวกผีปีศาจเนาะ ลมพัดลมเพ หรือว่าสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาหาเรานะคะ ท่านจะปกปักรักษาครอบครัวเรา ค่ะดูงาฉ่ำ ฉ่ำมากเลยค่ะ ดูงา ด้ามไม้ฝักงานะคะ ลายเสมาใบโพ ช่างฉิม ลายเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่าน ค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอตัว ไปก่อน ขอให้ทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้น้ำด้วยนะคะ ค่ะ น้ำขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ